สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใหม่ ดาวิกาถูกกล่าวหาว่าซุ่มทำหน้ามาตลอดที่อยู่ในวงการบันเทิงหลังจากที่ถูกถามเรื่องทำศัลยกรรมมานักต่อนักสำหรับนางเอกสาวใหม่ ดาวิกาโฮเน่งานนี้เจ้าตัวเลยขอทำคอนเทนต์พลีชีพเปิดหมดทุกจุดที่คนอยากทำหน้าทรงใหม่ ดาวิกาว่าสิ่งที่คิดถูกหรือไม่ในคลิปดาวิพลีชีพเผยความลับใบหน้าที่นี่ที่แรกที่เจ้าตัวบอกว่าวันนี้ใช้ความกล้าทั้งหมดในชีวิตมาเผยความเป็นตัวเองเลยพาทุกคนไปโรงพยาบาลพร้อมกันเพื่อสแกนตรวจหาซิลิโคนบนใบหน้าเห็นโครงสร้างหน้าแบบสามร้อยหกสิบองศาตรวจหาสารเหลวที่ฉีดบนใบหน้าได้ด้วยทุกคนบอกเยอะมากว่าดาวิทำหน้าทำตาทำจมูกเดี๋ยวมาเจอกันไขข้อครหากันนะคะกับที่ผู้รู้และคนอินเทอร์เน็ตบอกว่าดาวิทำนั่นทำนี่มานะคะหรือบางคนบอกว่าพาดาวิกาไปทำนั่นนี่มานะคะเดี๋ยวมาดูว่าใครพูดความจริงและทำหรือไม่ทำลองดูกันนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้เปิดภาพหลังสแกนพร้อมอธิบายว่าช่วงจมูกไม่มีซิลิโคนใดๆช่วงคางด้วยเช่นกันและเห็นสิ่งเดียวที่ทำมาก็คือรากฟันเทียมที่โผล่ออกมาอย่างเด่นชัดสแกนหน้าให้ดูกันไปเลยนะคะว่าไม่มีการทำหน้าเกิดขึ้นดาวิกล่าวส่วนเรื่องการทำตานั้นก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบและยืนยันว่าไม่มีการทำศัลยกรรมที่ตาทั้งนี้ใหม่ ดาวิกาได้กล่าวทิ้งท้ายว่าชีวิตนี้มันมีไม่กี่ข้อที่คนครหาอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อถ้าเทปนี้ออกไปนะคะหวังว่าจะไม่พูดกันมัวๆไม่ได้รู้จริงไงเดี๋ยวมันจะอายเขาการทำหน้าไม่ใช่เรื่องผิดมันช่วยในเรื่องของความมั่นใจและสุขภาพไม่ใช่แค่ความสวยบอกได้คำเดียวว่าสาวใหม่นั้นสวยธรรมชาติเลยจริงๆทุกคนคงหายสงสัยแล้วว่าสาวใหม่นั้นเธอสวยแบบธรรมชาติ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ